สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญกระไหล่ทองของหลวงพ่อสุนทรนะครับศิริจันโทนะครับปี 2526 นะครับผม ของวัดหนองทาระภูนะครับชัยนาทนะครับเท่าที่ผมอ่านจากตัวเหรียญนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันนะครับเป็นหลวงพ่อนั่งเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ รูปไข่นะครับเหรียญนะครับแล้วก็เป็นกระไหล่ทองที่แบบก็ เก่าไปตามเวลาแล้วนะครับยังเห็นสภาพกระไหล่อยู่นะครับ เนี่ยนะฮะเกาะอยู่นะครับแกะพิมพ์สวยนะครับหน้าหลวงพ่อชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีข้อความอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมียัน5นะครับ แล้วพศที่สร้างนะครับเนี่ย2526นะครับแล้วก็มีข้อความนะครับเนี่ยหูเจาะมาปิ้น คมอยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มดูจากด้านหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆสูงเข้าไปนะครับ เนี่ยนะฮะหูก็เจาะไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมเนื้อความเป็นกระไหล่ที่เกาะอยู่ตามเหรียญก็ยังอยู่นะครับ ดูเนี่ยฮะเม็ดตาเล็กๆของหลวงพ่อเนี่ยแบบชัดแจ๋วเลยนะครับ แกะแบบเนี่ยนะดูข้างแก้มนะฮะ เส้นต่างๆนะครับสวยงามเลยนะครับตรงนี้มีความเป็นเหมือนวงเดือนนะครับเนี่ย เส้นขนแมวต่างๆนะครับที่วิ่งอยู่บนเหรียญด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูชื่อหลวงพ่อกันนะครับ เนี่ยนะหลวงพ่อสุนทรนะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับ ฉายาของท่านนะครับ เนี่ยนะสิริจันโทนะครับ สิริจันโทนะครับผม นะฮะ เนี่ยนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะผมว่าเป็น เนี่ยผ่านมาก็40 ปีแล้วสินะฮะปีนี้ปี66นะครับ40 ปีที่แล้วนะครับผม เก่าพอสมควรนะฮะ ด้านขอบด้านตัดนะครับ นี่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็มีข้อความนะครับ หูเหรียญนี้เจาะ คมขึ้นมาเลยนะครับนะฮะ ตั้งชัดเลยนะฮะ ตัวยันห้านะครับก็เป็นยันมาตรฐานเลยนะฮะที่ใช้อยู่ในหลายหลวงพ่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อความกันนะครับว่าเขียนว่าอะไรนะครับ อ๋อดูเขียนอย่างนี้นะครับอย่างนี้ นี่นะครับชื่อวัดนะครับ เนี่ยฮะ วัดหนองทาระภูนะฮะ เนี่ยนะ ครับ ก็ด้านนี้นะครับ อำเภอหันคานะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับ ปีก็2526นะครับ มีเส้นแตกๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปลองซูมดู สักนิดก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ หลวงพ่อสุนทรนะศิริจันโทนะครับปี 2526 หันคาชัยนาทนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ